สวัสดีครับ มาพ้อกับบ่าวแดนอีสานใต้ครับมื้อนี้ยามค่ำๆครับ มื้อเช้า บ่าวแดนได้ไปใส่เบ็ดมา ได้ปลาค่อบักใหญ่ครับสมพี บ่าวแดนสิ ต้มยำปลาค่อใหญ่ครับต้มยำปลาช่อน แบบบ้านๆเฮาครับ ต้มยำปลาค่อใหญ่ครับต้มยำปลาช่อน แบบบ้านๆเฮาครับ ไปไปเบิ่งวัตถุดิบ อุปกรณ์ของบ่าวแดนครับ ที่ ปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง สองโตครับ โตหนึ่งแปดขีดอีกตัวหนึ่งสี่ขีด ส่วนผักของบ่าวแดนกับซิมี ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกสดครับ เป็นลูกโดดครับ มะเขือเทศ ต้นหอมครับ ผักขะแยงพี่น้อง แต่บ่าวแดนสิใส่ ใบกะเพราหน้าน้ำครับ หอมๆครับ เครื่องปรุงก็สิมี ผงนัวครับ เกลือ น้ำปลา ขั้นตอนแรกบ่าวแดนก็สิใส่ มะขามเปียกลงก่อนครับ ใส่มะขามเปียก ลงไป ให้มะขามเปียกละลายก่อนครับ จังค่อยใส่ ข่าตะไคร้ ลงไปตามหลังครับพี่น้อง สูตรนี้รับรองเด็ดครับ ครับ เมื่อน้ำเดือดแล้ว บ่แดงก็สิใส่ ข่าลงไป ตะไคร้ก็ใส่ลงไปนำกันเลยครับ มะเขือเทศ ก็ใส่ลงไปนำครับ พริกสด เอาไว้เป็นลูกโดด ก็ใส่ลงไปก่อนเลยครับ ส่วนพริก สิเป็นเครื่องปรุงนั่นบ่าวเด่น ตำพริกแห้งครับใส่กระเทียมเอาไว้แล้วครับ ใบมะกรูด ใส่ลงไปนำเลยครับ ต่อไป บ่าวแดนก็สิใส่ บักพริกแห้งครับที่บ่าวแดนตำไว้ครับ ตำใส่กระเทียมเด้อพี่น้อง บักพริกแห้งเนี่ย สิเฮ็ดให้น้ำนัวน้ำแดงครับ ส่งไปเลย ใส่ลงไปเลย ครับ แต่บางคน ก็ใส่ผงนัวไปก่อนก็ได้ครับใส่เกลือผงนัว แต่บ่าวแดนสิใส่ตามหลังครับสูตรของบ่าวแดนครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนครับ ก็สิใส่ปลาลงไปครับ ครับ เมื่อน้ำเดือดแล้ว ก็สิใส่ หัวปลาลงไปก่อนครับเพื่อเป็นน้ำซุปครับเพราะหัวปลามันเปื่อยยากครับ ไม่ไข่ได้ครับพี่น้อง ใส่ลงไปก่อนครับจักหน่อยครับเดี๋ยวจะค่อยใส่เนื้อตอนตามหลังครับพี่น้อง ครับ เมื่อเฮา ต้มหัวเปื่อยแล้ว ต่อไปก็สิใส่ตอน ลงไปตามหลังครับ เพราะว่าตอน สุกง่ายครับพี่น้อง อยากมืดแน่เด้อพี่น้องเด้อก็เฮ็ดกับข้าวค่ำครับ เฮ็ดกินแบบบ้านๆรับรองว่าแซ่บครับ ปลาค่อใหญ่สองตัวครับ หนึ่งโลสองขีดครับ ตัวหนึ่งก็แปดขีด ใส่เบ็ด ได้มาเมื่อคืนครับพี่น้อง ใส่ปลาลงไปเบิดเลย รอให้น้ำเดือด ก็สิตักฟองออก จักหน่อยครับ ฟองข้าว กะ ต้องตักออกอยู่แล้วครับพี่น้อง ครับ เมื่อเนื้อปลาสุกแล้ว ก็สิตักเอาฟอง ฟองข้าวครับออก ออกจนเบิดครับ เมื่อเบิดแล้ว ต่อไปก็สิใส่เครื่องปรุงครับ ใส่เกลือลงไป ผงนัวครับ ใส่ลงไป ผงนัวก็บ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อใส่หลายมันเลี่ยนครับ ก็ใส่พอดีพอดี ตามความเหมาะสมครับ น้ำปลาครับ ต้องชิมก่อนนะครับพี่น้อง เวลาเฮาเฮ็ดกับข้าว เฮาต้องชิมก่อนครับ เดี๋ยวให้ชิมก่อนครับ จังค่อยใส่ผักครับ
อืมพอดี
พอดีแล้วครับ ต่อไปก็สิใส่ผักครับ พี่น้อง ผักขะแยง ต้นหอมครับ ใส่ลงไป ใบกะเพราหน้าครับพี่น้อง ใส่ลงไป ใบกะเพราหน้าสิออกเผ็ดๆแน่ครับ จัดจ้านครับ คันใบกะเพรานำร้านค้าก็แซ่บคือกันครับ แต่คันเฮาใส่หลายมันก็ขิวครับพี่น้อง สูตรนี้สูตรบ้านๆครับต้มยำ ปลาคอใหญ่ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง พี่น้องเอาไปเฮ็ดนำก็ได้เด้อครับเด้อ พี่ครับตอนใหญ่ๆครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง คลิปนี้ พี่น้องก็เอาไปเฮ็ดกินเองก็ได้ครับ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแดนนำแน่ได้ครับพี่น้อง พี่น้องก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับก็จะได้เบิ่งคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้บ่าวแดนก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนครับ บ่าวแดนสิไปกินข้าวกับครอบครัวครับ ค่ำแล้วครับพี่น้อง สองทุ่มแล้วครับ จะคอยติดตามคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ